อ่าสวัสดีนะฮะเราก็มาเล่นโหมดสไนกันนายLunglingต่อนะฮะกด
อื้อหือกดเป็ด
ลุงลิงเป็นไก่ให้ให้เกมกากๆนะฮะ
โอ้โห นะดูดูจากชื่อ channel ก็น่าจะรู้นะว่าใครเป็นไก่ใครกันแน่มา เอาเฮ้ยทำไมเป็นสไนธรรมดาเนี่ย เฮ้ย
แสดงธรรมดาโหดนะ อย่าให้เล่นดานอฟ ดากอนนูบ
มามา อุ้ยเฮียอยู่ข้างไหนวะ โอ้โหไม่อย่างนั้น
ไม่ตายวะ
อืม
เล่นแล้วแล้ว
มันคือครับ
แบบ
นายLunglingระดับไหนแล้วไม่รู้ซะบ้างไปละ <laughs> คือยังไม่ดูละโอ้โหว่าวตลอดเลยเนี่ย นะ
ผมจะแพ้ในโรงเรียนวันนี้ แม่ง
มา มาเกมกากากเข้ามาเข้ามาเกมกากาก เปิดตัวไปแล้ว เปิดตัวไปแล้วเกมกากากโดนไปดอกนึงแล้ว
เอ้ยนี่จานเลือดเหลือเท่าไหร่วะ
ครับ
เลือดเหลือเลือดเหลือเท่าไหร่วะจะสไนเขียวยิงไปเมื่อกี้
ได้เลยยี่ห้ายี่ห้า
ทำไมมันสไนสไนเขียวมัน
ตอนไหนเขียวพังเปล่าขึ้นสนิมอะใช้บ่อยเกิน
สไนทองเอ้ยทองขึ้นสนิม
อุ๊ยอะ
ทอง
อะไร
ทองขึ้นสนิม มีได้ไหม
ทองขึ้นสนิมไง มา นะ เฮ้ยอย่าเล่นซุ่มซุ่มอย่างนี้ดิวะเอามาเอามาเอามาโอ้เจอละเจอละไม่อยู่ไหน เออ
มันอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้
อยู่ไม่ได้
จะเป็นไก่อะไรของลิงเนี่ย
ไหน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 
ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งโหดเกินโหดเกิน อือหือเข้าตากรรมการ
ยิงแม่งไม่โดนเลย จะในเขียวแม่งไม่ได้ตั้งใจยิงแม่งไม่ตาย
เฮ้ย ยิงยิงหัวเข้าแล้วมันเอาชนะได้ขึ้นวะ
ปัญญาอ่อนภารกิจ
เอากิจแม่งเชิงจะหลอน
เขาวางระเบิดปุ๊บมันก็ขึ้นเอาชนะ เอ้า
เข้าตากรรมการ
โอ้โหวันนี้เป็นไก่ฮะเนี่ย หัวหน้าห้องแพ้
ตั้งตั้งชื่อคลิปดีๆด้วย โอ้ยตรงนี้เดี๋ยวอื้อหือ
ว่าไม่ต้องสับว่าสับกับไม่สับมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลย
มาคุณซิมเล่นดากอนอฟแล้วใช่ไหมอ่ะตาผมบ้างอะ
ยังยังยัง
เนี่ยโดนไปดอกหนึ่งแล้ววะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา เอานะมา ดากอนอฟรู้สึกผมจะไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวผมต้องเล่นสไนนี้ซะละอุ้ยอะไรวะเนี่ยอือหืออะไรวะเนี่ยเอ้ยเป็นไปได้ไงครับโอ้โหสี่เท่านะอื้อหือมึงแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอมาเอออื้อหือ
อืม
ท่าไหนวะเออรู้สึกจะชะตาจะพลิกไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไง
ต้อง อ๋อ
มันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไง
เกียนมีดว่ะ
เขาเรียกว่าหาทางอยู่รอดนะเอ้ยเจ๊อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอือ
โอ้ยอื้อหือเลือดเหลือยี่สิบห้า
อุ้ย เจ็ดอือหือเอาไว้อะไรวะเนี่ยเอ้ยว้าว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 ไอ้สัตว์ว้าว
โอ้ยแหลกอื้อหือ
เออ
แหลกอะไรตอนนี้วะ
<laughs> กระสุนเจาะนมนะ
นมรั่วเลยนมรั่วตาย อยู่ไหนวะ
สรุปแล้วเขาเขานมรั่วตายนะ
ระยะไกลสู้ไม่ได้วะ
เอื้อไก่อะไก่ไก่
ว่าวปะเนี่ย ทำไมมันมันเหมือนฟุกเลย
<laughs> เขาไม่ได้ฟุกเขาเรียกว่าฝีมือล้วนๆนะพี่น้องอะ <laughs> อุ้ย
เข้าหัวกรรมการ
เจอมันย้อนละเจอมันย้อนละเอาละท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เข้าหัวกรรมการใช่ไหมเดี๋ยวจะเข้าเข้าขนกรรมการให้ดูฮะ
คนอะไรวะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
อุ้ยอุ้ยไม่ถูกแล้วอุ้ยเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้ผมยิงไม่ทัน
เฮ้ยไม่ต้องลงไม่ต้องเลงไม่งแล้วยิงอย่างเดียว ไม่ต้องเลงเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอืมอืมไม่ใช่เล่นนะเขาถนัดระยะประชิดนะคุณซิมแต่สไนมันก็ประหลาดนะแม่งสไนสีทองใครก็เคยวะ
อืมโหเขารวยช่วยได้
ประเทศไทยตกใจหมดอือหือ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 
โอ้ มันจะแพ้ทั้งมีดเนี่ย โอ้ระยะไกลแล้วทำไงดี
เอออื้อหือยิงกูจากมุมไหนวะ
ต่อไปเราจะไปเล่นคิดซูเปอร์วีทองกัน น้องนินจาหมดยังของแก
อ่ะโอ้คิดหมดละเหลือแต่คิดธรรมดา
เออนั่นแหละคิดธรรมดาโหดกว่าเยอะ ลูกศูนย์เยอะกว่า
ตายจะตาย
เฮ้ยมันก็ความแรงความอะไรก็ไม่เห็นต่างกันเลย
มันเท่ากันหมดเลย
อืมไม่ใช่ไง แค่มันบวกบวกเงินบวกอะไรเพิ่มนิดหน่อย
เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาคุณซิมวันนี้คุณซิมวันนี้จะมาล่าสัตว์กันนะล่าไก่ โอ้ไก่โหด้วยวันนี้ไก่จิกแรงไก่จิกแรงครับพี่น้อง
ไม่ไม่ต้องสับไม่ต้องสับ
ไก่จิกแรงไก่มึงจิกแรงอะ
อืมไม่ต้อง
เทพ
ไม่ต้องสับนะ
อย่าจิกกู
ไม่ต้องสับนะ
กูยอมแล้ว
ไม่ต้องสับนะ
อย่าจิกเลย
โอ้เอาพักกระสุนก่อน
เอือ มีพักเยอะครับพักเยอะ อืมอืม อืม
มัวนำชัยวะ
อืมอะไรวะ เอื้อหมอยระบม
มาจากไหนวะ
กระสุนช่วยรักษา
เหมือนมาแลกคิวกันเลยวะ
<laughs> เฮ้ยกระสุนเหลือเหลือเหลือสิบเอ็ดนัดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้แหลกแหลกแหลก
ต้องเล็งดีๆแล้วเนี่ย นะพี่น้องอะโอ้โห
นะลูกศูนย์เต็มเลย
เหมือนให้กระสุนกูทางอ้อมไงไม่รู้ <laughs> อะ
เหลือใกล้กู
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีดมีดมีด อืมกามีดกามีดยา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  อืมอะไรนะ อืมใจเจ็ด โอ้โหเขาใช้ย่อยเนี่ยสไนเนี่ยระยะพิชิตเนี่ย <laughs>
แม่ง แม่งเอามีดมาปักอย่างนั้น เขาตกใจกันหมด ไม่ตายอ่ะ คุณระโบ
นั่นสิไม่ตาย เอื้อ
หวย ทำไมยังเล่นมีดล่ะ
เขาเรียกว่าหนทางการอยู่รอดของนักสู้
สไนด์มันก็ดีเหมือนกัน แม่งดีกันคนละแบบ
อืมเข้าตากรรมการเลยกู
อืม ลูกสุนเหมือนจะหมดหรือเปล่า
ฝั่งกะโหลกกรรมการดูนี่สัตว์ อืม ยิง
โอ้
ยิงอ่า
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก
อืม เอาไว้ซิมซิมซิม
จะจะลัดล้ออะไรนักหนาวะ
ตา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  นี่เออเออเอออุ้ยเฉียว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  เฉียวเออจำไว้คนยิงนัดนี้หล่อไอ้เซ่ ไปละ
โอ้ย
วะ มาละมาละ
เอ้าเฮ้ย
อื
ยิงโดนในนัดเดียว
ม
แม่งยิงแม่งทั้งนั้น
อ่ะรู้สึกว่า
คราวนี้
Gamegakgak จะเป็นไก่อะ ไก่บุกอะไก่บุก อื้อหือมันยิงโดนก่อนเลย ซาเล็งมันโดนละ
มา ต้องเล่นดีๆแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไก่ไอ้เขาอีกครั้งก่อนไม่สิบสิบสี่สิบสาม
ไก่ให้นายลุงลิงไก่ให้นายลุงลิง เออ
นี่ เสร็จแล้วหนีครับหนี
โอ้ยแม่งนำกูตัวเดียวแล้วแม่งหนีอะ อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ
นำสองตัวมีชัยแล้วกู
มีใจ
เออแหลกแหลกแหลก
อืมใช้ได้นะใช้ได้ อะไรอะไรอะไร อะไรแล้ว
ให้กูจะแพ้มึงตอนเล่นมีดเลย
เออ หนทางการอยู่รอดนะ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรอะไรอื้อหือ
เย่ชนะ
โอ้อะไรวะห่างสองตัวออกไปให้ยิงตัวหนึ่งเดียวยิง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 เร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันละ เย่ ก็ชนะนิจาเป็นไก่ให้ผม
วันนี้เป็นไง
มาไปเล่นคลิปกันต่อเลยจบคลิปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
เออมา